อีกหนึ่งไอเทมที่อยากแนะนำให้น้องๆหนูๆได้ใช้กันนะครับ ถุงเท้ากันลื่น SOCKSY นะครับ เป็นถุงเท้าเนื้อผ้าหนาเป็นพิเศษนะครับผมสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นไซส์ขนาด free size นะครับผมมีทั้งข้อยาวและข้อสั้นให้เลือกนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ และตะเข็บที่เย็บมาเนี่ยเป็นตะเข็บแบบเรียบนะครับ ใส่แล้วมันรู้สึกสะดวกสบายไม่มีสะดุดนะครับ โดยเฉพาะด้านล่างนะครับ ผมชอบมากเลยปุ่มยางเพียบเลยนะครับ เป็นปุ่มยาง 100% นะครับทำให้เราใส่แล้วรู้สึกเหนียวแน่นหนึบ เหมาะสำหรับการใส่เล่นกีฬาทุกประเภทนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ไป วิ่งให้ดูนะครับ นี่ครับใส่คู่กับรองเท้าที่มันหลวมๆนิดนึงนะครับ เวลาผมสั่งมาผมจะชอบเผื่อ แล้วมันทำให้เราวิ่งไม่สะดวกนะครับ มันไม่กระชับ แต่พอใส่ถุงเท้าคู่นี้เข้าไปแล้วทำให้ผมวิ่งได้อย่างมั่นอกมั่นใจขึ้นเลยครับ